สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube ช่อง YouTube ช่องนี้เน้นการเรียนการสอนมือใหม่หัดทำ YouTube ที่ต้องการใช้ความรู้ความสามารถและคอนเทนต์ของตัวเองในการเปิดช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองมีประสบการณ์จบสาขาครูการตลาดและทำช่อง YouTube ตามแนวทางของการตลาดนะคะ ก็คือมีการประยุกต์ใช้ความรู้ความสามารถด้านการตลาด หรือพูดง่ายๆก็คือทำช่อง YouTube คล้ายๆกับการขายสินค้าและศึกษาความต้องการของผู้ชมเป็นหลักว่าคลิปแบบไหนผู้ชมจะดูหรือไม่ และใช้ทฤษฎีในด้านนี้ในการทำช่อง YouTube และเปิดสร้างรายได้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุนนะคะ ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube มีช่องทางการสนับสนุนช่อง สอง ช่องทางค่ะ คือ หนึ่ง สมัครสมาชิกทั่วไปนะคะ เสียค่าสมัครเดือนละ แปดสิบ บาทค่ะ สอง เป็นสมาชิก วี ไอ พี นะคะ สามารถเรียนตัวต่อตัวได้ผ่านช่องทางทาง Messenger ของ Facebook ค่ะ ในเดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะ สอนแบบจับมือพาทำนะคะ และผู้ที่ยังไม่สะดวกสำหรับการสมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่หนึ่งหรือช่องทางที่สอง สามารถเข้าเรียนฟรีได้ในแพลตฟอร์มของ YouTube ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และ Facebook กลุ่มเรียนฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก มีสิทธิ์เข้าถึงรูปแบบการเรียนการสอนได้ทุกท่านค่ะ ช่องทางการติดต่อเป็นการส่วนตัวที่นี่ Facebook ตามนี้นะคะ